ไม่ได้เรียนสายคหกรรมเลยค่ะ จบเอกภาษาอังกฤษ ทั้งป.ตรีแล้วก็ป.โท
ค่ะ
หนูจะเป็นคนชอบเรื่องศิลปะอยู่แล้วเนาะที่อาจารย์นะให้ช่วยแกะเทียนเข้าพรรษา กลับเมืองไทยทุกครั้งตั้งแต่ช่วงนั้นมาก็คือหนูจะต้องไปเรียน อย่างนั้นอย่างนี้คือเรียนอะไรสักอย่างครั้งแรกเลยได้เอางานออกสู่สาธารณชน <laughs> ในชุมชนชาวไทย
<laughs>
ก็คือวันเกิดหลวงปู่อายุ 89หนูยังจำได้เลย
อ๋อค่ะ
แล้วพี่ก็ไปเจอหนูที่นั่น จากนั้นก็คือได้ตั้งกลุ่มแกะสลักแล้วก็เลยเปิดสอนที่เรียนมาเลยแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะมาอยู่ตรงนี้ปีที่แล้วหนูก็ไปเรียนมาเนาะที่เรียนปูเรียนอะไรกับอาจารย์ณรงค์ เป็นอาจารย์ที่ถือว่าเก่งก็ยังต้องฝึกอยู่ค่ะพี่หนูยังไม่ลงรายละเอียดยังไม่ได้ดีถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันยังไม่ดีมันจะมีการพัฒนานะคะ ต้องติงานตัวเองให้ได้ไม่ใช่ว่าพอใจอย่างเดียวถ้าเราชอบนี่มันจะข้ามผ่านคำว่าขี้เกียจเราก็จะมีความอยากที่จะทำลายมีด ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางทีเรียนมาจากอาจารย์คนเดียวกัน แต่พอเรามาทำมันก็จะไม่เหมือนกันต้องขยันนิดแล้วก็พยายามอย่าพอใจงานตัวเองให้เร็วจนเกินไปสวยของคนที่ มองผ่านเข้ามาแล้วบอกว่าสวยกับสวยของคนที่ อยู่ในวงการนั้นมันจะคนละอย่างเลยค่ะ
วงการ มีคิดค้นลายตัวเองไหมคะ
มีลายใบย้วยเป็นลาย
จาก Apple ใช่ไหมคะ
ที่หนูชอบใบย้วยก็คือ แพทเทิร์นเขาไม่ตายตัวหนูชอบนาคแล้วก็ชอบหงส์ถึงปีที่แล้วที่เพิ่งได้ไปเรียนมาจากอาจารย์เพชรที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพดินแดง ที่กรุงเทพล่าสุดที่ได้ไปเรียนมาก็คือแกะเผือกเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ซึ่งอาจารย์คัมภีร์ก็เป็นหนึ่ง ในสายของอาจารย์ที่เก่งที่สุดในเรื่องแกะเผือกของเมืองไทยแกะเผือกเป็นผอบ เปล่า
รีวิสมาลาสวยมาก
ค่ะ แกะก็คือแบบ
งานละเอียดประณีต
แกะดอกบัวนะคะ บินไปเรียนที่นอร์เวย์ เพราะว่าไปเห็นงานของคุณตุ๊กเนี่ยตอนนั้นเป็นอาจารย์แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว
แล้วถ้ามีเทศกาลงานไทยที่ไหนอะไรอย่างไร ก็จะเห็นครูไก่นะคะ
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่หนู กลับเมืองไทยเที่ยวหน้าเนี่ยอาจจะ คือแกะสบู่หนูออกแบบเรียกว่าใบย้วยแต่จริงๆคือมันมี เขาเรียกว่า motivation จากงานของอาจารย์ท่านหนึ่ง ชื่ออาจารย์วัสกรมณีนิน เป็นจุดเริ่มต้นว่าถ้าไม่มีกุหลาบกีบย้วยของอาจารย์ท่านนี้หนูก็คงไม่มีใบย้วยของหนูในวันนี้ก็พูดมาโดยตลอดก็ออกแบบกุหลาบอังกฤษจะเอา adapt กลีบของกุหลาบกลีบย้วย แล้วก็กุหลาบกลีบม้วนมาใส่กัน ดูแล้วจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย การฝึกบ่อยๆ การฝึกให้เป็นประจำนี่สำคัญมากค่ะ
อืม
สำคัญที่สุด เริ่มมาสอนแกะสลักเรื่องโน่นนี่นั่นนี่ เงินไม่ใช่ประเด็น มันมีอุปสรรคที่ทำให้เรา ใช้ชีวิตในเรื่องของการแกะสลักไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ ก็คือปล่อย
เส้นเอ็นเป็นตรงนี้เลย
เอ็น ตรงนี้ค่ะ เอ็นกับกล้ามเนื้อหมอ
แล้วต้องไปฉีดยาต้องผ่าต้องอะไรยังไงไหม
ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะได้ผ่า แต่ว่าตอนนี้มันโอเคละ มันดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าถ้างานแกะอย่างเดียวหนูทำมานานแล้ว หนูยังไม่เคยมีปัญหาตัวนี้ แต่ช่วงนั้นคือ ทำกระทงแล้วใช้มือนะกดตะปูค่ะ แล้วก็มีความสุข กับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน ยังคิดย้อนหลังอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราบังเอิญได้งานเนาะ แล้วก็ไปอยู่ในสายงานที่ต้องใช้ภาษา หรือไปเป็นครู หรือไปโน่นนี่นั่นนี่ ชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า จะเครียดกว่านี้ไหม โดยเฉพาะเราได้แบ่งปัน ในทักษะที่เรามีพี่ปริยา มันเป็นสิ่งที่อธิบายได้ยากนะคะบางที
รักในสิ่งไหนทำในสิ่งนั้น
หาตัวเองให้เจอค่ะ
และหาเจอแล้ว
หาตัวเองให้เจอ
ค่ะแล้วถ้าหาไม่เจอคะ
หาไม่เจอก็หาต่อไป
หาจนเจอ
พนิดาย่อมมี ภาษาอังกฤษ มี IG อีกอันนึงที่ลงข้อมูลการแกะสลักเหมือนกันค่ะ มีเยอะเลยค่ะ